ค่ะตอนนี้นะคะวุกก็เดินทางนะคะมาถึงบ้านลูกค้าแล้วบ้านลูกค้าอยู่ด้านหลังนะคะก็ลูกค้านะคะก็ พี่สุบรรณเนี่ยนะคะมีอาชีพขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราอยู่กับพื้นที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะค่ะตามมาดูกันเลยนะคะว่าคุณพี่ที่เขามีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัว K.O ตัวนี้แล้วดีขึ้นและดีขึ้นไวมากๆเลยนะคะวันนี้เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงตามมาเลยค่ะ อันนี้เราเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะแล้วก็ทีมงานถ่ายทำของเรานะคะเราก็ลงพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะลูกค้า อยากแชร์ประสบการณ์ดีๆเราก็จะไปสัมภาษณ์ถึงบ้านกันเลยอันนี้คือพื้นที่จริงนะคะแล้วก็นี่เป็นทีมงานที่เราสัมภาษณ์กำลังสอบถามและเจอนั่นพี่สุบรรณนะคะกำลังคุยกับทีมงานของเราค่ะ นี่นะคะนี่ก็เป็นพื้นที่ของบ้านพี่สุบรรณนะคะอยู่จังหวัดนครราชสีมาตามมาดูนะคะว่าความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ K.O จะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะตามมาดูค่ะ
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
K.O เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ K.O เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจ 100% ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel ผลิตภัณฑ์ตัว K.O นะคะ K.O นะคะช่วยในเรื่องแก้การเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว K.O ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะว่าลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
จ้าสวัสดีจ้า ครับผมสุบานประจักกังจ้า
ค่ะ ตอนนี้คุณพี่อาศัยอยู่ที่ไหนคะ
อาศัยอยู่ที่
ตำบล
ตำบลหนองน้ำแดงครับตำบลหนองอำเภอปากช่อง
อำเภอ
อำเภอปากช่องจ้ะ
จังหวัดค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เราลงพื้นที่จริงนะคะมาจากกรุงเทพมหานครคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ อายุ53 ปีจ้ะ
53 ปีก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว K.O อะค่ะคุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดหัว หน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม
ยังก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ แล้วก็ยังไงล่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณ6 เดือนจ้ะ
6 เดือนเดี๋ยวเล่าตอนช่วงที่มันเป็นค่ะมันมีความทรมานยังไงบ้างคะ
6 เดือน มัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
มีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
ต้องบอกว่าคุณพี่นะคะเขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราก็เนี่ยเป็นแผงของคุณพี่เลยนะคะขายมากี่ปีแล้วคะ
มึน หลายลอตเตอรี่จ้ะ จ้า ขายมาจะเข้า2 ปีเลยจ้ะ
ขายจะเข้า2 ปีนะคะแต่ว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อือฮึ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวมึน ต้องกลับมาที่บ้านมานอนอ่ะนอนพักอ่ะ
ก็คือใช้ชีวิตไม่ได้ไม่สามารถขับรถได้เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
ครับใช่ จ้า ครับ
เป็นมาประมาณ 5-6 เดือนเหรอคะ
5-6 เดือน
แล้วเห็นโฆษณาของ K.O ทางช่องทางไหนคะ
ตอนนั้นจำไม่ผิดโทร
YouTube
YouTube เลยไงแหละ
ค่ะแล้วตั้งแต่ดูสื่อที่เขาออกไปเนี่ยนะคะคุณพี่สุบันเนี่ยนะคะตัดสินใจสั่งซื้อเลยหรือเปล่าคะ
ครับสั่งซื้อเลยครับให้แฟนสั่งซื้อให้
เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ K.O
มันยังไงล่ะ ไปฉีดยามันก็ไม่หายแล้วลองกินตัวนี้ดูมันจะดีเออลองดู
ค่ะ
แฟนก็บอกว่าเออสั่งเลยว่านั่น
ค่ะหมายถึงว่าเราฟังลูกค้าที่เขาออกสื่อไปแล้วก็มีอาการเหมือนเราเราก็เลยมั่นใจว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยคุณพี่ได้
พอกิน ครับครับ ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะหลังจากที่ทานไปค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เม็ดที่เท่าไหร่คะ
เข้าแผงที่สองครับ
แผงที่ 2เท่านั้นเอง
สองครับอาการดีขึ้น
อาการดีขึ้นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันจะไม่ปวดหัวเลยไปไหนมันก็สบายไม่ปวดเลยเด็ก
อืม
แรกๆก็
ค่ะ
กินแผงแรกมันก็ยังไงมันก็ นี่แต่เข้าแผงสองอ่ะ
อา
นั่น
รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีดีดีขึ้นครับดีขึ้น
ดีขึ้นสามารถที่จะขับรถได้ไกลๆไหมคะ
ไปได้ไปได้
เวียนหัวยังเวียนอยู่ไหม
ไม่เวียนละ
ไม่เวียน
ไม่เวียนละ
เห็นบอกว่าตอนที่มีอาการเวียนหัวตาลายด้วยใช่ไหมคะพี่
ตาลายเลยตอนนั้นตาลาย
อืม
ทำไงเนาะ กินยากินยาอะไรก็ไม่ดีขึ้นน่ะพอมากินตัวนี้แหละจ้ะ
อือฮึ จ้ะ
รู้สึกว่าดีครับ
ดีใช่ไหมคะอืมค่ะแล้วตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ดีครับ ดี หมดไปสองแล้วครับหมดสอง
2 กล่องนะคะนี่นะคะเป็นสินค้าตัวจริงนะคะที่พี่สุบรรณสั่งกับทางบุ๊กมานะคะคือ 2กล่องจริงๆนี่นะคะนี่ยังมีการแกะนะคะอันนี้คือลูกค้ายืนยันนะคะว่ามีการสั่งมาแล้ว2กล่องรอบละ1 กล่องเนาะ
สองแล้ว สั่งอะไร เออสองกล่อง สอง สอง ครับรวมแล้ว
แล้วก็สินค้าทานดีคุณพี่ก็อยากจะแชร์บอกบุญบอกต่อใช่ไหมคะโอเคนะคะ
ครับครับ
แล้วถ้าถามความมั่นใจในสินค้าค่ะว่าตัว K.O นี่แหละจะช่วย
ก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
K.O เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
K.O เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจ100%ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ถ้ามีคะแนนเต็ม100คือให้100เลย
ครับผม
เรียกได้ว่าเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
อ่า ครับ
เนาะโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็ถ้าถามแบบว่าความคุ้มค่านิดนึงค่ะว่ามันคุ้มไหมกับการซื้อสินค้า K.O เพื่อดูแลสุขภาพคุณพี่คะ
ผมว่าคุ้มครับ
อืม
คุ้ม เพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันหายน่ะ
ค่ะมันหายเนาะ
<laughs> ถ้าผมไปฉีดยาคลินิกที่ไหนก็ไม่หายมันก็เป็นคือเก่ากินยา
ค่ะ อืม
ตามอนามัยมันก็กินแค่ ยาอะไรวินเวียนอะไรเม็ดสีเหลืองมันก็ไม่หายนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรคะ
เขาว่าเป็นไขมันหรือไงแหละไขมันนี่แหละ
นะคะก็อาการนี้ค่ะอาการวิงเวียนหัว
ไขมัน ครับ
บ้านหมุนวูบบ่อยเนี่ยมันเกิดจากไขมันนะ
ไขมัน
ที่เกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดนะคะตัว K.O ก็จะไปสลายไขมันนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
นี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงทานแล้วเห็นผลจริงนะคะก็พี่สุบรรณยืนยันแล้วสินค้า K.O ช่วยได้นะคะ
ครับ ครับ ช่วยได้ครับ
ค่ะก็ถ้าถามความถ้าถามว่าราคานะคะแพงไหม
<laughs> ไม่แพงหรอกครับ
อืม
ราคาพัน พันเศษๆไม่แพงหรอก
ถ้าเรียกกับสุขภาพของเราใช่ไหมคะพี่
ครับไม่แพง
ก็อยากให้คุณพี่บอกต่อกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าใครที่มีอาการเหมือนคุณพี่ให้ทาน K.O เลย
ครับอยากให้ทุกคนที่เขาปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายนะจ๊ะอยากจะหายก็ให้กิน K.O นะจ๊ะผลิตภัณฑ์ K.O ครับเขาดีจริงๆครับ
ค่ะ นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงเนาะการันตีผลลัพธ์ว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มายืนยันจะเป็นการทานให้ดูด้วยว่าเราก็ทานจริงๆเนาะโอเคนะคะหนึ่งกล่องเดี๋ยวให้พี่สุบรรณแกะเลยนะคะ
ครับ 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 ทานจริงจ้ะ ครับ
เดี๋ยวแกะกล่องนี้ได้เลยถ้าเป็นการส่งจากสำนักงานใหญ่ก็จะมีกระดาษซีล
มีตัวนี้จ้ะ
มีพลาสติกซีลแน่นหนานะคะหนึ่งกล่องมีกี่เม็ดคะ
มี หนึ่งกล่องมี30 เม็ดครับ
เดี๋ยวให้พี่สุบรรณโชว์ให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวบุ๊กโชว์ให้นะคะเดี๋ยวพี่สุบรรณจะแกะให้ดูคือผลิตภัณฑ์
30เม็ด
K.O นะคะ
ครับ
บรรจุแผงแบบนี้1กล่องมี30แคปซูลนะคะ
ครับมี30แคปซูลเลย
หนึ่งแผงบรรจุ10แคปซูล1กล่องมี30แคปซูลเป็นเม็ดสีอะไรคะ
ครับ สีแดงจ้า
สีแดงทานง่ายไหมคะ
ครับทานง่ายครับ
ทานง่ายอ่ะนี่นะคะพี่สุบรรณทานเข้าไปแล้ว
เห็นไหมครับ
นะคะจะทานให้ดูเป็นการยืนยันว่าทานจริงเห็นผลจริงอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตาลายเคยไปรักษาทุกวิถีทางมาแล้วไม่ดีขึ้นกิน K.O เพียงแค่นะคะ2แผงแรกเท่านั้นเองสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนาะและปลอดภัยไหมคะ
หายครับ ครับ
K.O
ปลอดภัยครับ
ค่ะมั่นใจเนาะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทานเข้าไปแล้วไม่มีผลอะไร
ครับมั่นใจครับ ครับ ไม่มี
มีแต่ดีขึ้น
มีแต่ดีขึ้น เนี่ยผมเป็นจริงเนี่ยผมบอกเลย ผมปวดหัวเป็นจนแฟนบอกว่าโอ้ไปเนี่ยฉีดยาเข็มละ400
ค่ะ
ก็ไม่หายมันก็ไม่ดีขึ้นนี่แหละไม่เห็นตัวนี้แหละที่ว่าพระที่ท่านที่เห็นได้ผมก็
ค่ะ อืม
ปรึกษาแฟนสองครั้งนะ ปรึกษาเฮ้ยแฟนก็บอกว่าสั่งเลยว่าแต่มันก็ขายลอตเตอรี่ได้ผมก็สั่งมาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เข้าแผงที่สองล่ะดีขึ้นเลยแดดร้อนขี่รถไปขายลอตเตอรี่ก็สบายเลยไม่ต้องเมื่อก่อนนี่ปวดหัวไปแป๊บเดียวต้องกลับมานอนอ่ะ
อืม อืม อืมเนาะ ค่ะเราก็ขาดรายได้ด้วยเนาะถ้าเราแบบว่าไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมคะ
ตาลาย ตาลาย แต่ผมก็ขอบคุณหลายๆแหละตัวนี้ขอบคุณว่าตัวนี้ดีผม
โอ้ ค่ะก็คือตอนนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจหลายๆคนที่ดูคลิปไปส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าตัวบุ๊กเนี่ยไปจ้างลูกค้าหรือเปล่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้คุณพี่ยืนยันว่าคุณพี่เป็นหน้าม้าหรือเปล่าคะ
ไม่ครับผมไม่ได้เป็นหน้าม้าครับผมปวดหัวจริงจ้ะปวดหัวแล้วผมก็สั่งมาซื้อจริงแต่ผมมันก็หายจริงจ้ะผมการันตีได้จ้ะ100% ครับ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเราก็คืออยากจะบอกบุญบอกต่อสำหรับคนที่มีอาการเหมือนเราให้เจอสินค้าดีๆแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
นี่แหละผมชอบ ครับ ครับ ผมอยากบอกว่าใครปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายอย่างนี้เนาะอยากจะหายแบบผมก็ให้สั่ง
อืม
K.O เลยจ้ะ
ค่ะ
สั่ง K.O มากินจ้ามันจะได้หายจ้ะ
อืม ดีขึ้นแน่นอน
ครับดีขึ้นแน่นอนจ้ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับไม่ผิดหวังครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ไม่ผิด ครับผมครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะก็ใครที่มีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันเดินโคลงเคลงแขนขาอ่อนแรงที่เกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยโทรมาตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นก่อนปรับราคานะคะโทรมาได้เลยค่ะตามเบอร์ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กและคุณพี่สุบรรณต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ